ครับ
นะคะต้องติดตามกันสำหรับในเรื่องนี้เพราะว่าการเมืองเนี่ยนะคะมันจะมีเรื่องใหม่ๆมันมีความเปลี่ยนแปลงไปตามความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดเราต้องพยายามจับให้ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นจริงนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยนะคะไปรู้สึกกับสิ่งที่เสมือนจริงนะคะคุณผู้ชมคะติดตามความเคลื่อนไหวในประเด็นที่ส่วนของพรรคความเคลื่อนไหวทางด้านของการเมืองเนี่ยพรรคที่เขาพยายามจะรวมกันจัดตั้งรัฐบาลก็เดินหน้าไปพรรคที่รู้ตัวแล้วว่าตอนนี้เนี่ยแน่นอนไม่ได้อยู่ทางด้านของฝ่ายรัฐบาลแล้วเนี่ยต้องเป็นฝ่ายค้านแน่นอนต้องกลับมาศึกษาบทเรียนต้องกลับมาเพื่อที่จะปรับสำหรับตัวเองเนี่ยนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรติดตามดูความเคลื่อนไหวของรวมไทยสร้างชาติคุณธนกรวังบุญคงชนะบอกว่าเดินหน้าค่ะสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติก็เตรียมที่จะดึงเอาคนทุกรุ่นเนี่ยมาช่วยกันนะคะหวังว่าจะเป็นสถาบันทางการเมืองเพื่อพัฒนาประเทศโดยบอกว่านี่ไม่ใช่ว่ามาจะมาเป็นพรรคเฉพาะกิจนะคะแต่ว่าจะสานต่อผลงานของพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะต้องเป็นฝ่ายค้านหรือว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามเรื่องนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าการเดินหน้าของพรรครวมไทยสร้างชาติหลังการเลือกตั้งเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันเดินหน้าสู่การเป็นสถาบันทางการเมืองและไม่ได้เป็นพรรคเฉพาะกิจแม้ว่าจะเป็นพรรคใหม่แต่จากการเลือกตั้งนะคะผลของการเลือกตั้งเนี่ย ถือว่าเป็นความสำเร็จในการเริ่มต้นครั้งแรกของการเลือกตั้ง โดยบอกว่าคะแนนเสียงที่ได้เป็นสิ่งที่พรรคต้องนำความหวังของพี่น้องประชาชนมาเดินหน้าขับเคลื่อนแม้พรรคไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งแต่ให้คำมั่นไม่ว่าจะบทบาทไหนพรรคจะขับเคลื่อนการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ ส่วนการทำงานในพรรคจะมีการปรับกลยุทธ์โดยนำเสียงสะท้อนพี่น้องนั้นมาเป็นการบ้านทำให้พรรคมีความเข้มแข็งต่อไปดึงคนรุ่นใหม่เข้ามาขับเคลื่อนพรรคต่อไปนะคะโดยขณะนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติยังอยู่นำพรรคต่อไปค่ะบนอุดมการณ์จุดยืนแน่วแน่ที่ไม่เปลี่ยนแปลงปกป้องสถาบันหลักของชาติและในสิ่งที่หาเสียงไว้กับประชาชนรวมไปถึงสานต่อการทำงานของรัฐบาลตลอด แปด ปีที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ คุณธนกรบอกว่าส่วนการจัดตั้งรัฐบาลอย่างที่ได้บอกมาตลอดเป็นหน้าที่ของพรรคที่ได้คะแนนเสียงลำดับต้นที่เขาจะไปพูดกันเองอย่างที่บอกว่าให้เกียรติสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติก็พร้อมทุกอย่างจะเป็นอะไรก็ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้จะอยู่ฝั่งไหนพวกเราก็สามารถทำงานได้เพราะเราเคารพกระบวนการตามระบอบประชาธิปไตยหากมีพรรคอื่นมาชวนไปร่วมรัฐบาลก็ขอยืนยันว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เอาพรรคที่แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หากพรรคที่มาชวนเราไปร่วมรัฐบาลมีเรื่องนี้เรายอมไม่ได้เพราะเรายึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และจะไม่ยกมือสนับสนุนนายกที่ชูแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ
และล่าสุดนะครับไป